ค่ะ
อันนี้พ่ออะไรครับผม
พ่อวิเชียรครับ
พ่อวิเชียร
พ่อวิเชียร
โอ้ได้ยินข่าวว่าถูกมาสองงวดแล้วบอกว่า
อันแบบว่าฝันว่าสันสร้างมันคาดอันสร้างมันนอนอยู่นั่นกลางทางนะ
อ่า
บัดนี้ก็เลยไปเอาสร้างขึ้นมาบัดเจ้าของไปซื้อไปซื้อหาสี่หนึ่งกับหาเก้า
อ่า
อืม
บัดมามันมันออกต่อกันละสองบัดหาสิบเอ็ดบ่เอาเอาแต่สี่สี่หนึ่ง
อืมเอา ตัดบ่เบิด
อืม
ครับ มันกลับบ่เบิด
โอ
เลขบัดบัดสุด้ท้ายมาออกอีกสิบสี่อีก
คือ
โอ้
แต่ว่างวดหลังเพิ่นมาบอกอยู่นี่ล่ะอยู่ข้างกันเนี่ยเฮาหมองนอนเนี่ย เพิ่นว่า ซื้อเอาได้เด้อว่าซั่นหกสองห้าว่าซั่น
อืม
จังว่าก็
พ่อมาเฮ็ดหยังอยู่อยู่นี่ค่ะพ่อ
เฮ็ด สาบกุฏิครับ กับปู่ปู่แทนพระครับ
เป็นช่างบ่จ้า อยู่วัดอันปู่แก้วเนาะค่ะเนาะ
วัดโนนธาตุครับ
เพิ่นเพิ่นกำลังสร้างหยังค่ะตอนนี้
กุฏิครับเฮ็ดกุฏิอะ
โอ้ ใกล้แล้วไปพ่อ
อืม
โอ้อีกอยู่ โดนอยู่ดอกครับ
ครับ
<laughs>
ค่ะพ่อมาเหมาเหมาเฮ็ดนำปู่นี่บ่จ้า
ปู่เพิ่นให้มาสาบให้
พ่อก็นอนอยู่ที่นี่เลย
อืม
ครับนอนในศาลาน่ะ
โอ
มาจักคนค่ะนี่
้
มากับยายมานำกัน
อืมไอ้คือ
ผู้ตามปูนให้
รับรับนี่เฮ็ดหยังแหน่ค่ะ อั่น เผื่อ เอฟ ซี อยากจ้าง
คือมานี่มันก็มา ฉาบให้เพิ่นที่แรกก็มาก่อนน่ะ
งานปูนแม่นบ่จ้า
ครับ งานปูน
งานปูนนี่พ่อเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ห้องห้องนอกห้องน้ำนี่ได้เบิด
ได้เบิดครับ
โอ้พอดีบาดนี้พี่น้อง
พอดีเลยขอเบอร์ไว้นำแหน่เด้อ
อืมขอเบอร์ไว้นำแหน่เด้อบาดนี้
<laughs> สิได้ไปเฮ็ดเรือน
อืม
เออ
พอดี อั่น แล้วแล้วแต่งบแม่นบ่ค่ะ
ครับอันยามเพิ่นมีเพิ่นก็ไปเอิ้นจังซี่นะเพิ่นโทรไปบอกมา
จ้าเพิ่น
แต่ก่อนกันนี่ล่ะสร้างกำแพงแก้วซุมนี้ล่ะ
อืม ราคากันเอง
สร้าง ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านสะแบงเนาะมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใดจะติดต่องานช่างนะคะ ประเฮ็ดงานปูนเว้าง่ายๆถนัดทางงานปูน
ครับ
มาอยู่วัดนี่ ภูมิเขาฝันแม่นตลอดเลย เห็นปู่ว่า
ครับ
ภูมิวัดให้บ่จ้า
แต่ว่าเจ้าของมันซื้อบ่บ่เบิด
โอ
เจ้าของซื้อบ่ถูกเอง
้
ครับ แต่ว่าบัตรออกมาแล้วหาสี่หนึ่งจังซี่มันบ่ซื้อ
อืม
แต่ว่าสี่หนึ่งก็ซื้อ
อืม
หาเก้าก็ซื้อเนี่ย มันมันออกมา
อืม
เก้าหาหนึ่งบัดงวดหลังมาออกสี่หนึ่งจังซี่นะ
ครับ โอ้
บัดนี้นอนอยู่เพิ่นก็ว่าเอ้าอันนั้นได้เด้อว่าซั่น
ฝันแล้วแม่นบ่ต่องวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ฝันอันที่ว่านอนอยู่หั่นน่ะครับอยู่ข้างอันนั่นน่ะนอนอยู่เตียงหั่นน่ะตะแคร่ครับ
ทางปู่เวสบ่ค่ะ
นอนอยู่เพิ่นว่าอัน ซื้อเอาในเด้อว่าซั่น
จ้ะ
หกสองห้านะว่าซั่น
ว้าว
งวดนี้บ่พ่อ
ครับงวดนี้ล่ะ
บอกเป็นโตเลย
ครับ
หกสองห้า
ครับ
ซื้อเอาในเด้อ
หาง
ครับ
โอ้
เดียว
ผู้หญิงผู้ชายจ้ะมาบอก
เพิ่นบอกว่าซื้อเอา ผู้หญิงส่วนมากมีแต่ผู้หญิงมาบอก
อืม
สุดก่อนกันผู้หญิงกันล่ะว่าอันบอกสร้างมาขอบคุณนะ
ครับ
อันไปแม่ไปขอบคุณผู้มีพระคุณเพิ่นนะซั่นก็ก้อยก้อยก้อยข้านก้อยก้อยก้อยมาสร้างตัวนั้นคอยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบาดนี้ก็วางลูกสี่ตัวนั่นเด็กก็เลยตีหาสี่หนึ่งนั่นเด็ก
อื
ค่ะ
ม
บัดงวดหลังมาเพิ่นบ่นำบาดนี้
อืม
ก็เลยโอ้ยสะดอกมาไปทื่นเอา
ตัวใดก็ค่ะ
แต่หาเก้าเก้าหา
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งสี่งวดก่อน
หมดก่อน
ครับบัดงวดหลังมาเพิ่นบ่นำ
อ่า
<laughs> ผัดออกสิบสี่เนี่ย
เออครับ
วันนี้งวดนี้
งวดนี้บ่เว้าหลายมาบอกเป็นโตเลยบ่ค่ะ
วันนี้บอกเป็นตัวเลย
ครับงวดนี้เพิ่นบอกเป็นโตเลย
สามตัวเลยบ่พ่อ
ครับ
สามตัวแดง
ย้ำอีกแน่ค่ะ
แดงจึงครึ่งเลยพ่อ
บอกว่าเพิ่นว่ามีคนขึ้นมาซ้ำใส่นี่ล่ะ
อืม
ซื้อเอาเด้อว่าซั่นหกสองห้าว่าซั่น
หกสองห้าใช่ไหมครับพ่อ
ครับหกสองห้า
โอ้ครับผม
จังว่าโอ้ซั่นดอกจะเป็นจังบุญเด้อปู่เว้ยซั่นดอก
มันสิเป็นเก้าสองหาได้บ่พ่อ
มันได้อยู่ครับกลับ
ล่องไว้เนาะ
ครับ
ล่องไว้เก้าสองหาเพื่อเลขหกมันปีน
ครับมันนั่นส่วนมากมันจะปีนกลับขึ้นได้นะ
ค่ะ
อืมพ่อชื่ออะไรครับผม
กันไว้
พ่อวิเชียรครับ
พ่อวิเชียรเนาะพ่อวิเชียร
ค่ะช่างทำวัดนะคะ
ช่างทำวัดนะครับ
มาสร้างกุฏิให้ปู่นะคะเนาะ
ภูมิ
อืม
เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้
นำบอกตลอดเนาะพ่อ
ครับ
อเพิ่นฝันแม่น
โอ้ภูมิ
พ่อ
เวลาเพิ่นนอนอยู่วัด
พ่อเห็นอะไรแวบๆอยู่แถวนี้บ้างไหมครับผมเป็นมันเป็นเมืองเก่านะพ่อเนาะ
กลางกลางค่ำกลางคืนนะ
ครับ
เห็นเห็นเห็นมาพ่อ
พ่อ
ก็บ่เคยเห็นนี่นะครับ
บ่แต่ว่าเขามากระซิบใส่หูให้เลย
นอนอยู่น่ะ
อืม
นอนอยู่ก็นอนหลับเนี่ยก็คือเพิ่นมาบอกนี่ล่ะ
โอ้
ที่แรกก็นอนคืนแรกเลยล่ะที่ว่าอันสร้างนอนอยู่กลางถนน
ครับ
สร้างจ้อยๆ
<laughs> สร้าง
แจ้งก่อย
บาดนี้นอนอยู่มันบ่มีแห้งนะก็เลยไปโจมขึ้น
จอย
ครับ
อืม
ถ้าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นออกลูกไหม
ครับ
อ๋อ อ้วนจนออกลูกเลยเหรอพ่อ
อ้วนจนออกลูกได้สี่ตัวเนี่ยสร้างจังว่าแต่ฉันจำตัว้บ่ได้ตี
โอ ครับ
ตีใส่หาสี่หนึ่งน่ะกับแม่มัน
เออ โอ
ครับ
้
บาดนี้เจ้าของก็เอาห้าเก้าก็ซื้อเก้าห้าก็ซื้อมันออกเก้าห้าหนึ่งเด้
ครับ โอ้
ว่าโอ้สันดอก
แต่ว่า
ซื้อบ่เบิดสัน
อืม
ยายว่าโอ้ยพวกเจ้าโง่เนาะว่าสัน
แต่ว่ารอบนี้มากระซิบใส่หูเลยนะพ่อเนาะ
เพิ่นให้เบิด ครับ
โอ้ อันนี้จัง ๆ เลยเนาะ
ได้ยินชัดเจนเลยเหรอครับพ่อ
ครับบอกซื้อเอาเด้อหกสองห้าไว้
ว้า
จังว่ายันแต่มันกลับตัวตัวตัวทั้งนานน่ะ
มันสิกลับบ่หือ
โอ
เขาจะบังไว้ตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ
้
ครับ
หรือสิเป็นเก้าสองหาก็ได้เนาะล่องไว้
ครับ
ฝันเป็นโตฝันเนี่ยออกประจำเลยวะค่ะ
ฝันนะส่วนมากพุ่มเพิ่นให้นะประจำ
โอ
ประจำ
้
ที่ว่าอันเพิ่นให้มากก็คืออยู่แต่ว่าเจ้าของซื้อบ่เบิดว่าเจ้าของบ่มีเงิน
โอ้
ก็เลยว่าเอาตัวนี้ละว่าซั่น
มีแต่บอกบอกคนที่มาอย่างนี้เหรอครับพ่อ แบบคนที่มาวัดเราเราก็บอกเขาไปเอาบุญไปนะพ่อเนาะ
อัน ครับก็บอกว่าคนซาบ้านก่อยว่าทางเสี้ยนถึงเลขแล้วว่าซั่น
อืม
ห้าสี่หนึ่งว่าซั่น วานจะวานเพิ่นเอาว่าพ่อเอาอันห้าสิบเอ็ดนำนะ
ครับ
มันเพิ่นบ่ได้เอาห้าเก้าซื่อ
เออ
รุ่นยางคักเลยโอ้ดีใจของมุมบ้านเจ้าของถึงเลข
อืม พูดแต่แต่ว่าฝันแม่นนะพ่อเด้อ
อืมแต่ว่าพ่อฝันแม่น
ฝันแม่น
เออแต่ว่าฝันแม่นนะครับผม
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อถือพ่อถือให้หน่อยครับ
ก็นั่งว่าพุ่มนั่นอยู่
อ่ะพ่อพ่อถือโชว์ให้ลูกดูหน่อยครับ อ่านั่นแหละครับพ่อ
อืม
นี่นะครับผมคือพ่อวิเชียรนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับผม หกห้าหกสองห้าเก้าสองห้า
ฝันเป็นออกเลยสุเที่ยวฝันหลายตัวบ่ค่ะ
ก็ฝันได้ทำนี่ล่ะเพิ่นที่ว่าอันที่ว่า ปึ๊บเจ้าของมันซื้อบ่เบิดจังซี่นะ
อืม
อื มงวดนี้เป็นแบ่งปันให้
แบบว่าอัน
เอฟ ซี โลดเนาะ
ทรัพย์มันบ่พอนะครับ
จ้าเอา
คือปัจจัยเราไม่พอ
คันสิซื้อหลายก็บ่มีเพราะไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะ
โอ้โห
จ้า ซื้อตามกำลัง
ก็เลยบ่ถือ
อืม
เจ้าของก็ได้ มาจากเอาโตคักๆนี่ล่ะ
ครับ พูดแต่ว่าก็สองงวดเลยนะพ่อเนาะถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ สร้างเพิ่นมาสร้างกุฏิให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
สองงวดซ้อนนะพ่อเนาะ แต่รอบนี้คือมากระซิบใส่หูเลย
กุฏิหลังเก่ากะพังก็เลยสร้างขึ้นใหม่นะคะงวดนี้
หกสองห้าหางเดียวเลยเหรอครับพ่อ
ภูมิวัดมากระซิบบอกหกสองห้าหรือตัวรองเก้าสองห้าเนาะค่ะ
ให้ตัดเล่นเอาใช่ไหมครับพ่อ
ก็ซื้อซื้อมันน่ะมันต้องเรียน
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจึงตาม
ถ้าสองตัวนี้พ่อ
สองตัวหางมันแบบบ่หลอกแต่นอกมันนี่คืองวดก่อนมันก็
เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อธิษฐานจิตเอาเด้ อค่ะ เพื่อโชคเพื่อมานได้โชคได้ทรัพย์
ซื้อถือเบิดตัวบ่ได้เงิน
นำคุณพ่อเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
คือเรื่องหาที่นึงมันก็ยัง ออก
ขอตอนสีนอนบ่ค่ะยามขอเลขหันมานี่นิดนึงแม่พ่อ
ก็จุดธูปบอกเพิ่นล่ะ จุดธูปแล้วก็
พ่อหันมาหาลูกนิดนึงแม่เลขอื้อ
จุดธูปบอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลย
จุดธูปบอกซะก่อน
มาบอก ครับ
อืม
จุดธูปเก้าดอก ขอนั่นนำเพิ่น
ปู่เวทนี่พ่อก็เป็นผู้ปั้นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นคนปั้นแต่ว่ามาปูกระเบื้องให้เพิ่นครับ
อืม
ปูกระเบื้องให้
ค่ะปูกระเบื้องเนาะค่ะเนาะเอา
ครับ
ผู้ใดจะ สนใจช่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จะสร้างวัดหรือว่าอีหยังก็ต้องติดต่อเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ แอดไลน์มานะคะ ค่ะ คลิปนี้หกสองห้าเก้าสองห้านะคะ เป็นเพียงแนวทางขอบคุณพ่อเซียนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณได้หลายแบ่งปันให้ ท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะเนาะจังใดค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe คือไปเรื่อยๆนั่นบ่ค่ะงานนี่
ครับอัน ลางเทื่อก็เข้าไปเฮ็ดอยู่ว่างหันไปซอยเขาอยู่เซ็นทรัลอุดร
โอ้ไปเรื่อยๆเลย
ไปฉาบ
จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปฉาบปูนซอยเขาเจ้า ครับ